ก็สวัสดีครับมิตรสหายทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ motobike solo นะมาวันนี้จะชวนนั่งยาน Time Machine ไปด้วยกันนะครับผมย้อนรอยอดีตของค่ายปีกนก Honda ยุคเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้วในสายพันธุ์ของ ซี บี นะ Honda cb92 benly super Sport ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ซึ่งถือว่าเป็นต้นตอเป็นรากเหง้าของพันธุ์ ซี บี เลยก็ว่าได้นะเมื่อยุคเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้วถือได้ว่าเครื่องหรือจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นความรู้สึกใหม่บนโลกของรถเครื่องนะด้วยรูปลักษณ์ที่มันพิเศษนะครับเหนือสิ่งอื่นใดคือพละกำลังของมันเนี่ยความเร็วมันทำได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเครื่องยนต์ที่กับเครื่องยนต์ที่มีความจุเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีรีดแรงม้าออกมาได้ สิบห้า แรงม้านะครับนี่ถือเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาเลยในปลายช่วงปลายยุคของปี ห้าสิบ สำหรับรถเครื่องบนท้องถนนทั่วไปแล้วผู้ผลิตรายอื่นต้องใช้เวลาเกือบสิบปีนี่กว่าจะบรรลุถึงระดับขุมพลังได้ขนาดนี้แถม ตัว cb เก้าสิบสอง ยังไปสร้างชื่อบนโลกของความเร็วด้วยนะครับซึ่งถือเป็นจิตวิญญาณหนึ่งของมอรอซีชิโร่ฮอนด้าอยู่แล้วที่หลงไหล ในกลิ่น ของน้ำมันและก็หลงไหลในโลกของความเร็วนะอย่างไรก็ตามรถมาโมเดลปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ซี บี เก้าสิบสอง เนี่ยเป็นรุ่นที่ว่าหาข้อมูลได้ยากมากนะครับสันนิษฐานว่ามีเหลืออยู่น้อยเต็มทีนะครับหมายถึงแม้แต่ซากอะนะยังยังหายากนะฮะการผลิตในยุคนั้นการผลิตก็อาจจะไม่มากการแพร่หลายจำนวนของรถก็อาจจะน้อยลงนะฉะนั้นรุ่นหลายรุ่นที่เราเห็นหลายคันที่เราเห็นอยู่จะหาดั้งเดิม original น้อยจริงๆน้อยมากเพราะว่าไม่มีใครรู้ไงคนที่ยุคสมัยนั้นก็บ้างก็มีชีวิตหลงเหลือก็คงหลงหลงลืมลืมไปแล้วไอ้บ้างก็เสียชีวิตกันไปหมดไม่มีใครรู้ว่าข้อมูลจริงยังไงส่วนสิ่งพิมพ์รูปภาพที่มีอยู่ก็ไม่รู้ว่ามีการรีวิวอะไรขึ้นมาใหม่ไหมมีการบิวมาใหม่ไหมนะแต่ก็ยังพอเอามาอ้างอิงได้นะส่วนมากเป็นข้อมูลจากสิ่งพิมพ์ทั้งหลายที่มีในยุคนั้นหรือพบเห็นเนี่ยก็เอามาเทียบเคียงนะครับโมเดล หนึ่งเก้าห้าเก้านั้นจะมีตา Honda พลาสติกอยู่บนตัวถังรถนะที่อย่างปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ตัวแรกๆที่ออกมาจะเป็นน็อตตรงแฮนด์ยึดประกับแฮนด์นะจะมีแค่สามน็อตสามตัวนะแต่หลังจากนั้นรุ่นปี หกสิบ ขึ้นไปก็เปลี่ยนเป็นแบบตัวประกับใช้น็อตสี่ตัวทั้งนี้เพราะว่าช่วงที่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า รุ่นปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ที่ลงแข่งขันเนี่ยนะครับอาจจะเป็นข้อมูลมาให้ทาง Honda ได้แก้ไขจุดนี้ด้วยก็เพิ่มหลังจากรุ่นปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ก็เป็นน็อตตรงแฮนด์ตรงคอรถเปลี่ยนจากสามตัวเป็นสี่ตัวทั้งหมดส่วนสมุดอะไร สำหรับ cb เก้าสิบสอง ซี บี เก้าสิบห้า สมุดอะไรที่ออกมาที่หลังก็ไม่ได้ระบุในการแก้ไขพวกนี้ไว้เลยฉะนั้นข้อมูลจริงๆก็ไม่มีใครทราบก็อ้างอิงมาจากหลักฐานบางอย่างที่ได้มานั่นเองจริงๆมันน่าจะมีระบุในสมุดคู่มือด้วยนะได้ ข้อมูลพวกนี้การเก็บข้อมูลสมัยเก่าก่อนก็อย่างว่ามันไม่ได้เหมือนสะดวกสบายเหมือนยุคนี้เนาะมันก็ลำบากอาศัยสื่อสิ่งพิมพ์อาศัยพวกสิ่งพิมพ์ทั้งหลายแค่นั้นเองที่จะสามารถบันทึกข้อมูลได้ในยุคนั้นนะแล้วก็คนที่อยู่ในยุคสมัยนั้นก็หายากกันเต็มทีนะนะโรงงานเองก็ไม่มีเก็บข้อมูลอะไรแม้กระทั่งในคอลเลกชันฮอของ Honda เองเราก็ไม่รู้ว่ามีการบิวขึ้นมาอะไรมั่งไหมมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนไหนถูกทำขึ้นมาใหม่ไหมด้วยเนี่ยครับก็เลยทำให้ไม่รู้ว่า original ของมันจริงๆ ซี บี ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า มันมีอะไรมั่งรุ่นที่อัปเกรดมาภายหลังยังไงมั่งรุ่นนี้หยุดการผลิตเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสี่นะโอเคทีนี้มาถึงตัว ซี บี นั้นมันมีความหมายว่าอย่างไรแม้ทำไมต้องใช้ ซี บี คำตอบคือไม่มีความหมายอะไรทั้งนั้นนะครับแต่สาเหตุที่ใช้รหัส ซี บี มีหลายทฤษฎีก็กล่าวว่าตัว ซี บี เนี่ย C เน้นย่อมาจากคำว่า motorcycle นะครับคือมาจากตัว C ส่วนตัว B หมายถึงตัว B ในการรายการแข่ง Four Man Racer นะครับที่ ซี บี เก้าสิบสอง ได้ลงแข่งแล้วก็คว้าชัยชนะมาได้โดยนักนี่แล้วก็เป็นที่มาของคำว่า ซี บี ส่วนคำว่าเบลลี่ในภาษาญี่ปุ่นเองก็หมายถึงสะดวกก็สะดวกเบลลี่ก็ไม่ได้มีความหมายก็หมายถึงสะดวกนั่นแหละครับตัว ซี บี จริงๆก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนะเขาก็เอามาจากที่บอกในแหล่งที่บอกที่เอามานะครับไม่นานหลังจากเปิดตัวเบลลี่ ซี บี เก้าสิบสอง Super Sport ก็ลงก็ลงแข่งในสนามแข่ง รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ของรายการ All Japan Motorcycle Clubman Race ครั้งที่สอง ซึ่งก็เป็นเทศกาลสำหรับ นักบิดมือใหม่ว่างั้นขึ้นเมื่อที่ตีนเขาอาซามะนะครับตอนนั้นยุคนั้นอาซามะถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับซึ่ง คีทาโน่เองก็คว้าชัยชนะมาได้หลังจากนั้นเขาก็ได้เชิญให้ร่วมการแข่งขัน All Japan Endurance อีกซึ่งจัดร่วมกับรายการ Clubman Race นะครับแล้วก็คว้าชัยชนะมาได้ก็ทำให้ Honda ได้รับการยอมรับมากขึ้นหลังจากนั้นก็มีการส่งเข้าร่วมการแข่งขันที่เกาะแมนทีทีด้วยซึ่งถือว่าเป็นรายการแห่งที่พอสมควรนะครับรายการนี้นะครับที่ปิดถนนแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยนะที่เกาะแมนทีทีก็สามารถสร้างชื่อเสียงมาได้เป็นรถเครื่องที่ใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็กที่ลงแข่งกับรุ่น สองร้อยห้าสิบ ซีซี ด้วยมั้งตอนนั้นนะ ซี บี เองถือกำเนิดขึ้นในฐานะซีรีส์ของรถเครื่องประเภทซูเปอร์สปอร์ตนะนับเป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่ชอบรถเครื่องทั่วโลกเลยตั้งแต่นั้นมานะครับมันก็กลายเป็นมาตรฐานสำหรับรถเครื่องหรือรถจักรยานยนต์ประเภทสปอร์ตบนท้องถนนก็ความสนุกสนานสำหรับการขับขี่แบบสปอร์ตและการขับขี่ท่องเที่ยวไปด้วยนี่คือเรื่องราวของ ซี บี ที่เสนอความน่าดึงดูดของการเป็นซีรีส์รถเครื่องที่พัฒนาขึ้นในช่วง หกสิบ ปีที่แล้วนะก็ ซี บี เก้าสิบสอง ก็เป็นเชื้อไฟกองแรกในยุคสมัยนั้นถือว่าไม่ธรรมดานะเป็นรุ่นแรกๆของ Honda ที่ส่งเข้าไปในสายยังอเมริกาและยุโรปด้วยเช่นกันนะท่ามกลางวงล้อมของเจ้าถิ่นจากแดนยุโรปอเมริกาที่ครองสมรภูมิอยู่ก่อนมาแล้วรถ Honda ก็เป็นรถเล็กๆคน งงว่าเฮ้ยมันเป็นยี่ห้ออะไรว่าเข้าไปตอนใหม่ๆ ยังไม่มีใครรู้จักแบรนด์ Honda หลังจากนั้น Honda ก็พัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับก็จนเป็นที่ยอมรับในตลาดอเมริกาและก็ตลาดฝั่งยุโรป อย่างไรก็ตามรหัสของ ซี บี ของ Honda เนี่ยนอกจากไปสร้างสร้างมาตรฐานความเป็นแบรนด์ซามูไรให้อเมริกันชนทั้งหลายได้รู้จักทาง Honda ก็ใช้ฐานความนิยมและทางของกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้บริโภคในอเมริกาและก็ในแถบยุโรปมาเป็นข้อมูลสำหรับการพัฒนารุ่นอื่นๆ หรือในซีรีส์ต่อๆมาจนสร้างความเชื่อมั่นและเป็นที่ยอมรับในเวลาต่อมานั่นแหละทั้งอเมริกันชนก็ให้กันยอมรับแน่นอนว่า Honda cb เก้าสิบสอง น้องเล็กคันนี้ที่มีเชื้อไฟกองแรกเนี่ยในยุคสมัยนั้นญี่ปุ่นเองก็ไม่นิยมเครื่องยนต์ที่ใหญ่โตมโหระทึกนะครับแต่ต้องการรถขนาดเล็กในการใช้งานมาก ซี บี เก้าสิบสอง มีเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับ Overhead Camshaft สอง สูบ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ขอโทษ ค่าแรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบต่อนาที ถือว่าเป็น สี่ จังหวะที่รอบแรงบิด หนึ่งจุดศูนย์หก กิโลกรัมเมตรนะครับที่ เก้าพัน รอบกระบอกสูบคนช่วงชักคือ สี่สิบสี่คูณสี่สิบเอ็ด มม อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง ระบบสตาร์ทเป็นไฟฟ้าแล้วนะพี่น้องมีระบบไฟฟ้าเข้ามาด้วยนะขณะเดียวก็มีก็ระบบสตาร์ทเท้าด้วยนะแบบคลัตช์เปียกหลายแผ่นซ้อนกันนะครับเกียร์สี่ยางหน้าขนาด สองจุดห้าศูนย์ สิบแปด ยางหลัง สองจุดเจ็ดห้า ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับเบรกหน้า twin leading เนี่ยหน้า leading link หรือแบบกระเดื่องนะดูภาพประกอบนะพี่น้องส่วนเป็นข้างหลังเป็นสปริงกับ swing arm นะครับเฟรมรุ่นนี้เป็นแบบเหล็กปั๊มนะก็มีส่วนที่เป็น backbone ท้ายอยู่ด้วยนะครับความเร็วสูงสุดของ ซี บี เก้าสิบสอง นี่คือ แปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงอัตราบริโภคน้ำมันก็ ร้อย ไมล์ต่อแกลลอนก็ถือว่าประหยัดน้ำหนักรถอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับนี่เป็นข้อมูลสเปคคร่าวๆของโมเดลที่ขายอยู่ในยุโรปส่วนว่าส่วน โมเดลในอเมริกาก็คงใกล้เคียงกันนี่ราคาที่ขายในยุโรปยุคนั้นไม่ถึง ห้าพัน บาทด้วยซ้ำไปในพี่น้องยุคโน้นเนี่ยนะอัตราแลกเปลี่ยนไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ข้อมูลที่ได้มาคือไม่เกิน ห้าพัน บาทในยุคสมัยโน้นเนี่ยนะคุณสมบัติที่ไม่ธรรมดาอื่นๆก็เช่นโครงสร้างของเฟรมเป็น body เหล็กอัดขึ้นรูปนั่นแหละหน้าแบบเป็นกระเดื่องเบรกหน้าขนาด แปด นิ้วเป็นดรัมเบรกทั้งหน้าหลังและก็ระบบสตาร์ทไฟฟ้านะครับก็เรียกว่ามันไม่ธรรมดาในยุคนั้นนะครับถังน้ำมงน้ำมันอะไรก็อ้างพิเศษรุ่นปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ท่อไอเสียไม่มีรอยเชื่อมนะเป็นเหล็กตีขึ้นชิ้นเดียวตลอดนะส่วนรุ่นต่อมาจะเป็นท่อไอเสียแบบ มีรอยต่อนะส่วนรุ่นปี หนึ่งเก้าห้าเก้า เป็นรุ่นเดียวที่ไม่มีรอยต่อของท่อไอเสียไอเสียนะครับคือตีเป็นท่อนเดียวนะอย่างไรก็ตามระหว่างปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ถึงสิ้นปี หนึ่งเก้าหกสี่ มีการผลิต ซี บี เก้าสิบสอง อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คัน ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ไม่มีการยืนยันตัวเลขที่แน่นอนนะยังมีสายการผลิตของ Honda ในยุโรปคือที่เบลเยียมด้วยผลิตรุ่นนี้นะครับก็ขายในฝั่งยุโรปปี หนึ่งเก้าหกสอง สิ่งใหม่รุ่นโมเดลปี หนึ่งเก้าหกสอง ก็คือดุมล้ออลลอยนะครับเข้ามาแทนที่ดุมล้อแมกนีเซียมที่ใช้เมื่อปี หนึ่งเก้าห้าเก้า กับ หนึ่งเก้าหกศูนย์ มาก่อนนะครับเปลี่ยนมาเป็นล้ออลลอยนะการเปลี่ยนแปลงอื่นๆก็ได้ฝาปิดถังน้ำมันนะก็มีการเปลี่ยนใหม่นะครับก็มาแทนที่อลลอยรุ่นก่อนนะในปี หนึ่งเก้ เก้าหกสี่ ก็เป็นปีสุดท้ายของการผลิตนะครับในปีนี้มีรุ่นที่มีคำว่าเบลลี่อยู่ด้วยผลิตออกมาอีกประมาณ สามพัน คัน ซึ่งก็ไม่เป็นตัวเลขที่แน่ชัดด้วยอันนี้หมายถึงในส่วนของที่ขายในยุโรปปี หนึ่งเก้าหกสี่ ผลิตออกมา สามพัน คันมีรุ่นที่เบลลี่เบลลี่พ่วงมาด้วยนะครับมีคำว่าอักษรเบลลี่อยู่ด้วยนะครับโบชัวปี หนึ่งเก้าหกสาม อธิบาย ซี บี เก้าสิบสอง ไว้ว่าถังน้ำมันทรงหัวค้อนและก็สปริงด้านหลังที่เปิดออกนั้นทำทำตัวยางด้านด้านหลังเนี่ยแล้วก็สปริงของฝาน้ำมันทำให้รถหลุดออกง่ายทำให้ฝาหลุดน้ำมันหลุดออกง่ายนี่คือความถึงกระนั้น Honda ก็ได้แก้ไขปี หนึ่งเก้าหกสี่ เป็นรุ่นสุดท้ายปี หนึ่งเก้าหกสาม ก็เริ่มแก้ไขแล้วนะครับจนส่วนชุดเกียร์สี่เกียร์นั้นก็ทำให้เร่งความเร็วได้หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้สบายสบายเสียงไหมแล้วก็มีบางรุ่น มีสายตรงอยู่บน โคมไฟหน้าด้วยนะครับเป็นไอชิวเล็กๆนะครับก็สังเกตดูว่ารถรุ่นนี้ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า แล้วพวกนี้จะไม่มีไฟเลี้ยวนะครับแต่ทาง Honda ก็มี ไฟเลี้ยวมาเป็นออปชั่นขายนะครับสังเกตดูว่าจะไม่มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้ส่วนไฟท้ายนะเข้าใจว่าใช้ได้หลายๆรุ่นรวมทั้ง ซี เจ็ดสิบ ด้วยที่ออกมาก่อนนี้ก็สามารถไฟท้ายรุ่นเดียวกันได้นะครับมาแปลงใช้กันได้เรียกว่าเป็นเป็นรุ่นที่แชร์อะไหล่กันได้นะบางส่วนเป็นอะไหล่ภายนอกนะบนความเป็น ซี บี เก้าสิบสอง เองก็ไม่ชัดเจนใน part number นะรวมถึงสิ่งที่มีบนตัวรถบดเองก็ไม่มีอะไรที่ชัดเจนแน่นอนเลยนั้นการหาข้อมูลที่ได้มาเราก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนถูกอันไหนผิดยังไงเพราะส่วนมากที่เห็นอยู่ก็เป็นรถที่ผ่านการบิวมาแล้วนะอ้างเอิมอ้างอิงจากของเดิมบ้างก็ตามทีแต่ก็อาจจะมีการดัดแปลงเข้าไปสำหรับรุ่นที่เห็นเห็นกันหลงเหลือมาในปัจจุบันเนี่ยนะและก็ยังมีรุ่นที่ขายในตลาดยุโรปตลาดอเมริกาเราก็ไม่รู้ว่าข้อมูลแท้จริงมันจะเป็นยังไงอย่างไรก็ตามนะครับบนความเป็นรถดั้งเดิมจริงๆแล้วมันที่ไม่มีข้อมูลชัดเจนมันมันก็ทำให้เราก็ไม่รู้ว่ารากฐานแท้จริงของมันเป็นยังไงตัวรถแท้ๆนะรุ่นเช่นรุ่นรถเฟรมตัวถังส่วนประกอบของรถที่เป็น standard จริงๆบางคนบอกว่าต้องมีเบลลี่มาแปะด้วยนะบางคนบอกไม่มีตัวตนไม่มีไม่ต้องมีก็ได้เลข part number ก็เช่นกันหลายชิ้นระบุบนเฟรมบอกว่าจะมีคำว่าเบลลี่อยู่ด้วยนะครับวิธีการตอกในยุคสมัยนั้นยังไม่มีเหมือนสมัยนี้นะครับที่พิมพ์เป็นใช้เทคโนโลยีในการพิมพ์ได้นะครับสมัยก่อนเป็นการตอกนะซึ่งหลายคนบอกว่ามันจะเป็นของที่ทำขึ้นมาใหม่หรือเปล่าเป็นได้รวมถึงชิ้นส่วนอีกหลายชิ้นเช่นยางรองกันรอยตรงถังน้ำมันนะคนบอกว่ามันมีเป็นสองชิ้นบางคนบอกว่ามันต้องแยกเป็นสองชิ้นนะข้างก็บอกว่าเป็นชิ้นเดียวก็อย่างที่บอกเนี่ยเพราะไม่มีใครทราบข้อเท็จจริงบนความเป็น standard ดั้งเดิมของตัวรถนั่นเองโดยเฉพาะอะไรอย่างที่บอกนะครับสมัยเก่าก่อนมันมันเป็นการตอกตัวเลขลงไปนะบนบน ตัวเครื่องยนต์กับตรงเฟรมนะครับแต่สมัยนี้มันพิมพ์แม่ปั๊มขึ้นมาได้อย่างเงี้ยอาจจะมีคนสภาพเก่าๆแล้วก็มาบิ้วขึ้นใหม่อาจจะทำขึ้นใหม่เพื่อว่าอัพราคาได้นะว่านี่เป็นของทงของแท้อย่างนี้นะก็ไม่มีใครทราบแน่นอนรวมทั้งรุ่นเศษที่เป็น ซี บี เก้าสิบสอง อาร์ ซึ่งว่าหาโคตรยากรุ่นนี้ถือว่าเป็นชุดเป็นรุ่นที่ ใช้ชุด kit race kit นะครับมามามาติดตั้งด้วยนะครับแล้วก็มี part ของพวกชุด race race kit นี่มาติดตั้งด้วย ซี บี เก้าสิบสอง อาร์ รหัสนี้จะหายากมากนะครับบางคนก็บอกมีมีการอยู่บนเฟรมมีตัว R ต่อด้วยบางคนก็บอกเฮ้ยไม่ต้องมีมี ซี บี เก้าสิบสอง เหมือนกันส่วนถ้าจะใช้ race kit นะมันมี part ของมันขายอยู่แล้วแยกต่างหากอะไรอย่างนี้นะครับก็มีเยอะแยะนะผมจะขึ้นรายชื่อชิ้นส่วนที่เป็นชุด race kit มาให้ดูนะครับแต่ที่แน่ๆคือ ซี บี เก้าสิบสอง เนี่ยเป็นอีกรุ่นที่ว่าหายากสุดๆของ Honda เลยก็ว่าได้เป็นรถสไตล์หายากนะครับเพราะอย่างที่บอกนะอาจจะผลิตมาน้อยด้วยก็ระยะเวลาที่ผ่านมาหกสิบปีถึงจะไม่ยาวนานเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่หายากเพราะว่าจำนวนรถที่ผลิตมาน้อยแล้วก็ไม่มี ภาพเดิมๆให้เห็นนะครับที่เห็นเห็นก็ส่วนมากจะทำกันขึ้นใหม่นะครับเราก็ไม่รู้ว่าไหน original ของมันจริงๆนะครับโอเคอย่างสำหรับข้อมูลเหล่านี้บางส่วนที่ผมเล่ามาผมก็มาจากหลายแหล่งเขาข้อมูลตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างนะก็ไม่รู้ว่าไหนถูกอันไหนผิดยังไงนะเพราะหลายแหล่งก็บอกไม่มีแหล่งอ้างอิงที่เขาก็บอกว่าอย่างเงี้ยมันต้องเป็นอย่างนี้ไอ้คนที่บอกว่ามาอย่างนี้ทำอย่างนี้ก็บอกว่าเนี่ยคือของจริงบางคนก็บอกเฮ้ยหรือของจริงของอัวสิของจริงกว่าอะไรคงเป็นในสไตล์นี้นะเพราะว่าไม่มีใครทราบที่แน่ชัดผมเองก็ไม่รู้ว่าไหนถูกไหนผิดก็เก็บมาเล่าถือว่าเป็นการมาเล่าสู่กันฟังเนาะเกี่ยวกับเรื่องราวของรุ่นเก่าหลายหรือว่าหลายคนมีข้อมูลอะไรก็เขียนมาในคอมเมนต์แจ้งได้นะครับจะได้เป็นวิทยาทานสำหรับท่านที่สนใจเรื่องราวเหล่านี้นะซึ่งทาง Honda เองข้อมูลแคตตาล็อกอะไรก็ไม่มีนะที่มีก็บางทีก็รถออกมาแล้วแต่สเปคออกมาทีหลังตัวรถอาจจะมีการปรับอะไรข้อมูลไม่มีการแก้ไขมาก็ยังก็มีมาด้วยนะครับก็ทำให้งงงวยกันไปเหมือนกันนะอย่างชุด part ของชุด race kit นะครับก็ไม่มีระบุไว้ในข้อมูลนะครับว่าของจริงๆเป็นยังไงนะเป็น ยี่ห้อหรือชิ้นส่วนที่ใช้ประกอบมันต่างกันยังไงรวมทั้งข้อมูลของที่เป็นสเปคที่ขายในยุโรปและก็อเมริกานะก็มีไม่มีการระบุรายละเอียดอะไรที่แน่ชัดออกมานะครับ นับตั้งแต่บางส่วนก็มันต่างกันอยู่แล้วแล้วก็มีที่ใช้ต่างกันนะไม่มีระบุมาฉะนั้นเราก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าอันไหนคือยุโรปส่วนตัวเลขที่มากันเยอะแยะตัวเลข เฟรมตัวเลขเครื่องยนต์นะเราก็ไม่รู้ว่ามีการแก้ไขกันไหมนะเพราะไม่ได้รับการยืนยันแน่นอนนะว่าตัวเลขที่ออกมาจริงจังไหมเพราะว่าตัวเลขพวกนี้ออกมามันก็ไม่ไม่ไม่ตรงกันก็มีนะที่บางบางแหล่งก็บอกว่าเฮ้ยมีเฟรมมากกว่าเครื่องยนต์อีกเครื่องยนต์ก็มีน้อยกว่ามันก็ไม่ตรงกันนะทำให้คนที่ชื่นชอบรถสไตล์นี้หาข้อมูลจริงๆของมันได้ยากแต่หลายคนก็พยายามอนุรักษ์กันนะคือให้มันมีเค้าโครงเดิมมากที่สุดเท่าที่เห็นเนี่ยนะอย่างรูปภาพที่เห็นนี่ก็เป็นรถบาง รูปภาพก็เป็นบิ้วขึ้นมาใหม่บางรูปเก่าๆแล้วก็เป็นที่กันมาจากสิ่งพิมพ์ในยุคสมัยนั้นเก่าๆนะรถหลายคันที่เอามาสวยๆงามอาจจะมีการทำสีขึ้นใหม่ทำอะไรขึ้นใหม่หมดน็อตเนิร์ดอะไรก็อาจจะมีการเปลี่ยนไปนะครับโอเคชอบเรื่องเก่าๆสไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะครับ Motobike Solo นะมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะผมเองก็ไม่รู้ว่าอันข้อมูลอันไหนถูกอันไหนผิดมีเท็จจริงยังไงใครมีอะไรที่ข้อมูลดีๆก็ช่วยชี้แนะมาได้นะครับถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยคุณแหล่งที่มูลข้อมูลทั้งหลายที่ให้ผมได้ค้นคว้าได้เกี่ยวแล้วมาเล่าสู่กันฟังนะพี่น้องเด้อเป็นบางเสี้ยวบางมุมของอ่าสายพันธุ์ รหัส ซี บี ของ Honda ก็จะเดี๋ยวจะมีรุ่นต่อๆไปลงมาอีกครับคงจะเป็น อี พี ต่อๆไปจะไล่มาเป็นแต่ละรุ่นแต่ละปีนะครับว่าเป็นยังไงปี หนึ่งเก้าห้าเก้า มีรุ่นมีซีรีส์อื่นไหมอย่างทุกวันนี้อาจจะเป็นรุ่น หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ที่ถือว่าเป็นรุ่นที่มีความจุสูงสุดของรหัสนี้ในปัจจุบันนะเรียกว่าสืบสานจิตวิญญาณกันมายาวนานนะกว่า หกสิบ ปีแล้วพี่น้องนี่คือเรื่องราวของ ซี บี สายพันธุ์ ซี บี ของซึ่งได้รับการพัฒนามาในยุคหลังๆก็มีหลากหลายรุ่นทั้งบล็อกขนาดเล็กและบล็อกขนาดใหญ่อย่างที่ทราบกันในปัจจุบันคือ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี โอเคครับผมติดตามกันต่อๆไปนะลืมให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับผม